สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนลนะฮะ นี่นะครับ วันนี้ปะซ้อนะครับ ก็เปิดร้านแล้วนะฮะ อ่า
ลูกค้ากำลังคนอยู่
อ่า เดี๋ยวก็มีนะฮะ
เช้าอยู่
ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่เนาะนะครับ ป้าหวังก็เปิดร้านแล้วนะครับ บ้านลุง โอ้แดดนะครับ แสงแดด แดดออกแล้ว สวัสดีครับ อืม
อ้าวถ้าบูตื่นแต่เช้าเลยลูกอันนี้
ครับผม
อืม
<laughs>
เล่นคล่องแล้วบอกเหรอ วิ่งคล่องแล้วบอก เอาเอาไปแล้วไปแล้วไปโอ๊ย วิ่งตามเลยเอาเอายังไง ไปแล้วทีนี้ จะกลับบ้านลูกเดียวแล้ว โอ้จะกลับบ้านลูกเดียวแล้ว เอา เอาไปไหนเลยลูก เอา ดูสิที่อยากไปดู
ไปแล้ว นี่ครับ อ่า มาที่หน้าบ้านลุงนะฮะ จะไปไหนนะฮะ ไปแล้ว ไปโรงเรียนแล้ว น้องมาริโอนะฮะ ไม่เห็นหน้ามาริโอตั้งนาน <laughs>
มา มา
นี่นะครับก็แม่พีก็เอาน้องเอาไปดู น้องคำพลอย
โอ้มันต้องจับกันพลอย
เออ ก็แดดออกนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไป ที่ไหนดี <laughs> นะครับ อาจจะรางอีกรอบหนึ่ง
มาแต่เช้าเลยน้องพลอย
จ้า มารับหลาน
มารับหลาน
อืม
ได้พอดีแอดมินเขาคิดถึงย่า
แอดมินน้อย
ถึงย่าก็เลยมาเยี่ยม
แอดมินน้อย ร้อนแล้ววันนี้ร้อนแล้ว
ป้าหวังก็เปิดร้านนะครับ อืม
ไม่ไหวไม่ไหว
ทำงานแต่เช้าเลยนะฮะ ทำงานแต่เช้า จัดจัดไป ปอซอทำอะไรกินหน่อย
เดี๋ยวก่อนข้าวสุกก่อน
ข้าวยังไม่สุกเหรอ
ข้าวเดือดอยู่ครับ
ข้าวเดือดอยู่เนาะ อย่าให้เป็นเหมือนวันนั้นนะ
อ๋อมึงก็รอให้แป๊บหนึ่งก่อนแล้วค่อยกิน
อืม อืม
วันไหนล่ะโอ้โหแป๊บ
เมื่อวานเนี่ยนะ
กบกบกบแกบ
อืม
ก็อยากกินก็ตักให้กินตัวเดิน
อ่ะ
นิ่งปุ๊บก็ตักปั๊บเลยแล้ว
อืม
ก็รอแป๊บหนึ่งไปเดินไปเล่นก่อน
อ่า
เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว อยากกินน่ะเด้งแล้วอย่าพึ่ง
อืม เด้งแล้วนะฮะ
เด้งแล้วก็อย่าพึ่ง เดี๋ยวมันจะแข็งให้มันระอุก่อน
อืม
ทุกอย่างมันต้องระอุ จีร้อนเมื่อไหร่จีร้อน
หมดแล้ว
จีร้อจีร้อ ตื่นมาไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ยังไม่ทำอะไรเลย
เกียจ
มันขี้เกียจอืม
ความขี้เกียจไปทิ้งแม่โขง
อ่ะ อันนี้ก็
ให้มันไหลลงไหลลง
อืม เจ็บนะฮะ
ถ้ามันมีลูกค้าเยอะมันก็จะขยัน
อ่าวันนี้
ลูกค้าน้อยก็ไม่ขยัน
วันนี้อ่าฮะ ทำตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
ก็บอกอยู่นี่ไงว่าถ้าลูกค้ามาเยอะก็จะขยันขึ้นมาทันท
อืม
ี ผักก่อน
ผักอ่านผัก โทรศัพท์มา ก็จะล้างผัก แช่อ่าก็แช่อย่างนี้เลยนะ
ชอบทำแบบยุ่ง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 แบบถ้าลูกค้ามา
อืม นี่นะครับเอาผักออกมาล้างนะฮะ
ใช่ครับ
เอามาแช่ไว้ อืม
กกตูมนี่มีทุกอย่างนะผักเขาเยอะมากเลย
อืมร้านนั้นใช่ไหม ร้านตลาดนั่นน่ะนั่นแหละ
เออ อยากได้อะไรอ่ะมีหมูมีอะไรก็มีหมดนะหมูแต่ว่ามันจะแพงกว่าตลาดเยอะเลยแต่ว่า
ไม่ เออ
แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเราซื้อมาผัดก่อนนะได้
เออ เออ
มีหมูสับมีหมูหั่นมีทุกอย่างมีตับมีไก่
เออ อ่าฮะ อ่า
โอ้ถ้าขายดีขนาดนั้นเราจะรอชอบเลยนะนะ
อ่าฮะ โอเคครับประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับกด
ร้านรอโอ้
subscribe นะครับกับช่อง ทับฟู Channel ครับ